ฝูงละมั่ง นอนอยู่ริมห้วย ขยับแล้ว คงกลัวได้ยินเสียงคนเดิน คงผวา แต่ก็เป็นสัตว์ที่ประดับอยู่ใน ที่ป่าแห่งนี้ให้มีความสวยงาม
ขณะนี้เรากำลังที่จะเดินเข้าไป ในป่าตรงนี้นี่จะมีนกมีอะไรให้เราดูบ้าง ขอให้เจอสัตว์ป่าเถอะวันนี้ เพราะว่าช่วงเช้าฝนตก แดดน่าจะออกบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรบ้าง สวยงาม ฝนตกและร่มรื่น แต่ป่าค่อนข้างจะเงียบในวันนี้เพราะว่าฝนตกลงมาแล้วแดดยังออกไม่จัดเท่าไหร่หรอกนก ป่าตรงนี้ที่ เห็นรอยสัตว์เดินเยอะเลยตรงนี้ มีเดินมากเลยตามขึ้นไปทางทางนี้ ทางนี้ขึ้นไป เยอะ นี่ เราเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยในป่านี่เราก็มาเจอละ โดไม่รู้ล้ม นี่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 
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อเหรอต้องลองนะครับเนี่ยว่ามันจะโดจริงไหมเนี่ย นี่ครับ ต้นนี้ก็สวยมากเลยเนี่ย กินเข้าไปเนี่ยมันโดทั้งวันทั้งคืนเลยนะเนี่ย
จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ของทิ้ง
อยู่บนง่ามไม้
คนเด็กเหตุ
แม่เห็น
ตรงทางนี้ก็คือจะออกไปทางเดินตรงโน้นแต่เราจะตัดเข้าไปตรงนี้ในป่าตรงด้านขวามือที่เดินเข้าไป
ช่อง อุ้ยมาเลื่อมควายหาเออมาเลื่อมนะเออมาเลื่อม มาเลื่อม ไอ้มันกินมันข้างในได้เนี่ยเนี่ย
มาในป่านี้ก็เจอหลายอย่างนะครับใน
สมัยก่อนที่เขาเรียกเวลาเราเอาควายไปปล่อยตามในหาควายไปนา
เป็นพวกสมุนไพรบ้าง
หัวจะปอกไอ้ลูกไอ้นี่กินไง
เห็ดบ้าง
หันมาทีควาย
นะ ไม้หลายๆป่า
ลอยเตรียมมาทำไว้
ชนิด
กันหลง อ๋อ
ต้นโน้นก็กระโดนป่านะ
เออมาเรื่องควายหายก็ใช่ใช่ ไม่ก็ก็มัวแต่เอาไอ้ลูกนี้มาทำกินไงมาปอกกินหมอกกิน
เนี่ยเดินเข้ามามันก็ขึ้นไม่เลือกที่นะเห็ดเนี่ย
เขาเลือกที่ต่างหากเขาเลือกที่ได้ดี้
โอ
ทำให้คนไม่เด็ด กินไม่ได้ค่ะ โอ้เขาฉลาดอ่ะ โอ้ยร้อน ดูข้างล่างก่อนนะ
เราเดินออกจากป่ามาเราก็ มาเจอโป่งนะฮะเนี่ยรอยสัตว์ที่ลง กินน้ำอยู่ในโป่งเนี่ย นะเพราะว่าฝนตกลงมามันก็จะมีน้ำอยู่ เนี่ยบริเวณโป่งตรงนี้นะแล้วก็เป็นทุ่งหญ้า ที่กว้างเลยตรงนี้
ขอบชายป่า
หญ้าเขียวเลยเหมาะเลยสำหรับสัตว์โนตัวนี้ก็เป็นหนึ่งโป่งแต่พอฝนตกลงมาก็มีน้ำขังอยู่ ป่าที่เรามองเห็นข้างหน้าเนี่ยก็คือพวกสัตว์จะออกมาจากป่าตรงโน้นแหละมากินหญ้ากินโป่งในทุ่งตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่ทำเอาไว้ให้สำหรับสัตว์ป่า เพื่อออกมาหากิน ดูเห็นไหมฮะเนี่ยคือจุดเนี้ย มีทั้งผีเสื้อ มีทั้งรอยเท้าสัตว์แล้วข้างหน้าตรงโน้นนั่นแหละฮะที่เป็นป่าออกมาสัตว์จะออกจากป่าพวกโน้นนะบริเวณทางโน้น อยู่รอบๆที่เรามองไปนี้ กว้างมากนะบริเวณนี้ เมื่อเราออกมาแล้วเราก็มานั่งพักอยู่ตรงนี้นะ ให้หายเหนื่อยก่อนเดินมาแล้วยังไม่ได้พักเลยเพิ่งจะมานั่งพักอยู่ตรงนี้เอง แล้วใกล้ๆที่เรานั่งพักนี่ก็เป็นริมห้วย นะของ ห้วยทับเสลา
ด้านหน้านี้ก็จะ
ที่น้ำของห้วยทับเสลานี่ก็จะไหลลงไปสู่เขื่อนทับเสลานู่นไหลมาจากข้างบนนู่น
ห้วยทับเสลา
ทางโน้น
ของร้านมหาท่องเที่ยว
นั่งพัก เย็นๆลมเย็นๆในสายน้ำที่เรามองเห็นเนี่ยในลำห้วยเนี่ยที่ไหลลงไปเนี่ย เห็นไหมฮะ ชุ่มเย็นนะ อยากจะโดดลงไปเลยแต่ข้างล่างโขดหินเยอะเหลือเกิน เราก็นั่งพักไปเรื่อยอยู่ในตรงลำห้วยนี่เราก็นั่งมองไปเดินไปหน่อยนึง เราก็มาเจอเข้ากับ สัตว์ ตรงนี้ก็คือพวกละมั่งแหละที่เราเห็นอยู่เป็นกลุ่มตอนนี้ เขายังไม่รู้ตัวก็นอนอยู่ตรงนั้นเพราะเราค่อนข้างจะเงียบพอสมควรแหละเพราะว่าเห็นนอนเคี้ยวเอื้องกันอยู่ สบายใจเลย มีน้ำให้กิน อยู่ตรงลำห้วยแล้วก็มีหญ้าเขียวๆสวยงามเลยฮะ น้อยังมีแอบมาอยู่ข้างลำห้วยอีกนี่ริมตลิ่งห้วยเนี่ย อืมเห็นไหมนะ เริ่มชะเง้อมองแล้วคงแปลกใจแล้ว คงเห็นคนแล้วเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มแล้วขยับแล้ว คงได้ยินเสียงแล้วเริ่มขยับแล้วมองแล้วมองคนแล้ว นะ เมื่อกี้ที่นอนอยู่ตอนนี้เริ่มลุกขึ้นแล้ว สัตว์ป่านี่ก็ระวังตัวพอสมควรแล้ว เพราะว่าเขาคงจะต้องเจอพวก สัตว์ล่าเนื้อ ล่าเขาไม่ว่าจะเป็นหมาในหรือว่าพวกเสือดาว พวกนี้นะ หรือเสือโคร่งที่อยู่ในนี้ เริ่มแล้วขยับกันเยอะแล้ว ระวัง เพราะว่าในป่านี่มันก็คือมีต้องมีให้สมดุลในธรรมชาติแล้วเนาะ เพราะว่าทั้ง สัตว์กินพืชแล้วก็สัตว์ล่าเนื้อให้มันสมดุลกันในธรรมชาติ ก็เป็นเรื่องปกติของ ป่า ที่จะต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าการดำรงชีพของสัตว์ต่างๆก็แตกต่างกันไป อืม หากินและลุกกินหญ้าในลำห้วยข้างลำห้วยละ ชะเง้อชะเง้อ คงจะแปลกใจได้ สบายใจเลยตอนนี้หากินเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรแล้ว ละมั่งฝูงนี้ก็เดี๋ยว ลุกเดี๋ยวนอน พอได้ยินเสียงอะไรปุ๊บก็ ลุกขึ้นเตรียมระวังที่จะไป แต่พอเงียบเสียงก็ นอน ระวังไพรพอตัวนะ เพราะว่าเขาอยู่มันก็ต้องระวังแหละอยู่ในป่าถ้าไม่ระวังก็เดี๋ยวเป็นเหยื่อพวกสัตว์ล่าเนื้อทั้งหลาย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ